I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe.
ฮัลโหลสวัสดีครับพวกผมครับชาวเราอยู่ไหมครับในวันพีช Survival อีกแล้วนะครับวันนี้ฮะ อยู่กับผมนะตัวดำเราขึ้นตัวดำ skin ตัวดำอีกแล้วฮะตอนนี้ผมได้สร้างเรือเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูเรือเรากันดีกว่า โอ้โหอย่างเท่นะฮะ เราจะ warp ไปดูในส่วนในตัวเรือกันนะฮะที่ผมสร้าง แล้วก็ตอนนี้ค่าธุรกิจผมนะฮะ 5,221 แล้ว หลังแล้วก็ได้พวกนี้มาเลยได้นี่นะฮะฝ่าเท้าวายุดัชนีเหล็ก ฮาคิเกาะนะฮะแล้วก็ กายากระดาษ อันนี้เป็นฮาคิสังเกตนะฮะได้มาแบบเกือบครบแล้วอ่ะมัน อีกสักเท่าไหร่วะ ใช่ฮะอีกสักประมาณ 6,000 มันจะได้ฮาคิแห่งราชันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเวลไปเรื่อยๆก่อน ซึ่งไอตัวนั้นนะฮะมันได้ตั้ง50เลยอ่ะอาลองอ่ะ ได้ตั้งค่าตัวตั้ง50ฮะเดี๋ยวไปดูในเรือกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปเลยวับไป นี่นะหัวเรือ <laughs> ก็แบบ ธรรมดาธรรมดานะข้างบน จะเป็นเหมือนที่บังคับอ่ะผมไอ้นี่ฮะที่บังคับไปข้างบนแล้วก็ทำเหมือนหอดูไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ <laughs> เป็นธงแบบลวกๆทำแบบง่ายๆ ธงจุดสลัดของเรานะฮะมันก็ไม่เป็นแบบจุดสลัดมากเท่าไหร่ข้างล่างนะฮะเป็นที่เก็บของเดี๋ยวผมย้ายของมา ว่าจะย้ายของมาอยู่ข้างใต้นี้นะฮะ อันนี้ก็ เดี๋ยวว่าจะเอาน้ำมาใส่อาบน้ำซะเลย นี่นะเรือแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยววับไปก่อน ตอนนี้อาวุธได้อันนี้มาฮะผมอัปเกรดไปเมื่อกี้ 18.5 damage เลย ตอนนี้หิวแล้ว มีอะไรกินไหม อ้าว หมดแล้ววะ <laughs> ดูแล้วเตา อ๋ออยู่นี่นี่มาโหมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย มากินแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนฮะ นี่ลืมบอกไปว่ามีนี่ด้วยนี่หว่า โซถ้าโซนะฮะเฮ้ยเราได้ตั้งแต่อันแรกๆแล้วนี่ โซ โซที่ตกน้ำเบย ไม่เป็นไรนะฮะ เรามีกระจกยาตะนะฮะการวาร์ป ตอนนี้ข้าวผมก็ขยายมาถึงนี่แล้วแหละ เดี๋ยวจัดของก่อนจะโยนไอ้ที่เราไม่ค่อยได้ใช้อะไรทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ นี่เรามีแล้ว ผมจะสามารถจัดการศัตรูได้รวดเร็วขึ้นคือ โดยจะใช้ไอ้นี่นะฮะ ฮาคิเคลือบเกาะฮาคิเกาะเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูด้วยกันนะฮะ ตอนแรก ไปลุยกับใครดีเอ่ยคอโคไดดีกว่าฮะ มาแล้วคอโคไดนะฮะ ถ้าเราตีธรรมดาอย่างเงี้ยมันไม่เข้าเราใช้ดัชนีเหล็กเข้านะฮะ ดัชนีเหล็กมันติดพิษด้วยนี่หว่า ถ้าเราลองใช้นี่กัน กายกระดาษไม่ใช่กายกระดาษสิฝ่าเท้าวายุเดี๋ยวรอมันติดพิษ โอ้นี่ฮะกายกระดาษก็เข้าฮะไม่ใช่กายกระดาษทุย ฝ่าเท้าวายุก็เข้าเหมือนกัน แต่ใช้นี่ตีธรรมดาไม่ได้ฮะดาบเคลือบดาบแสงไม่ได้นะฮะ ดาบของรอก็ไม่เข้ายกเว้นแต่เราใช้นี่ฮะ ฮาคิเกาะ หาวิธีใช้คลิกขวาแล้วตีไปอย่างเงี้ย ไม่โดนเอาใหม่ฮะเดี๋ยวรอก่อนตีเอาไม่เข้าเฮ้ยทำไมไม่เข้าวะ ว่ายเอา อ๋อมันเคลือบอาวุธไม่ได้อะนี่ อ้าวได้ฮุกมาเลย เดี๋ยวลองมาใหม่ มันใช้มันเคลือบอาวุธไม่ได้เหรอ ลองใช้ใหม่นะฮะเคลือบอาวุธไม่อ๋อมันเคลือบอาวุธไม่ได้นะฮะแต่ถ้าเราใช้หมัดต่อยตรงๆ8โล189 damage แรงมากๆสุดยอดแล้วค่าทุกที5221เลยฮะ เดี๋ยว พี่บี้อยากโดนหมัดเคลือบไหม ที่จริงมันน่าจะแบบเคลือบอาวุธได้อะ เอ้ยแต่มันทำไมมันเคลือบดาบพวกนี้ไม่ได้เดี๋ยวลอง ถ้าเราลองเคลือบดาบไอ้เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะฮะตอนแรกมันจะ damage 12ลองดูก่อนนะฮะ ลองกับธรรมดาดูดิมันจะเคลือบได้ไหม มาตีธรรมดาตอนนี้19ฮะเราลองตีใหม่โอ้แรงฮะมัน เคลือบแล้วตีสายโลเกียไม่ได้อย่างเดียวเนี่ย น่าจะเป็นเช่นนั้น เคลือบแล้วตีสายโลเกียไม่ได้โอ้โห อ้าวค่าธุรกิจไม่เพิ่มแต่ไม่ต้องไปจัดการอารอง มาแล้วเดี๋ยวต่อยอารองเรียงตัวฮะตายหมดเลยโอ้โห แบบ5246เลยฮะจาก2 2 2 1โคตรเร็วอ่ะ นี่ฮะแล้วก็ได้ดาบไปเดี๋ยวเราเอาอีกสัก <laughs> รอบก่อนนอนคืนนี้โอ้โหแรง5271แล้วโหดมาก <laughs> ได้เวลานอนแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่ง ตอนเช้าน่าจะข้าวน่าจะโตแล้วแล้วน่าจะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วฮะแล้วตรงนี้มันโดนอะไรเอ่ยหรือว่าเราโดนเราเหยียบไปเมื่อกี้เนี่ย อ้าว กองทัพเหรอ ใช้หมัดตีโอ้โหแรงแรงมากเฮ้ยมันมาเยอะจังโอ้โห มันรวมญาติ ในฮุกมาสอง ไม่ดอกธนูบ้างเลยนะเนี่ย ไปเถอะได้เวลานอนแล้ว มาหลับ <laughs> มาแล้วตื่นเช้าเราอาจจะเจอ ใครมาโผล่หน้าบ้านหรือเปล่าไม่มีนะฮะ เก็บของก่อนฮะตอนนี้ มันก็อาวุธมันก็เยอะเกินไป โอ้โหอาวุธสุดยอด เอาแบ่งเก็บแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเอานี่ไว้นี่เก็บก่อนเฮ้ยอันนี้ต้องเก็บไว้กล่องนี้ เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูวนก่อน ยังไม่ค่อยได้ทดลองใช้มากนะฮะมันเหมือนจะต้องสังเกตผู้เล่นอ่ะ อ้าว พี่บี้แอบเราช่วยส่งคอให้นะ <laughs> เขาจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยใครหัวแดงๆนั่นน่ะ อุ้ย โอ้โห มืดซะเลย เป็นทางเดินดีๆแล้วระเบิดทิ้งเนี่ย จะลองเอาใครมาดีเอ่ย คอกโคไดเลยกัน มันต้องใช้ยังไงเอ่ยฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า คลิกขวาอ้าวมันต้องใช้กับผู้เล่นคนอื่นเหรอ ทุบซะเลยโคไดลงงอนนายแล้วตายไป5271เท่าเดิมนะฮะทำไมไม่ได้ค่าโลกิวะเนี่ยเขาก็ได้ โอ้ เฮ้ยตรงนี้โตแล้วเหรอเก็บไปก่อน ใช้ดาบของรอเก็บนี่มันแบบ <laughs> ยังไงอยู่อะเนี่ย เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยรอโตอันนี้ฮะค่อยเก็บ เราได้เมล็ดพันธุ์มาทั้งหมดโอ้1กองกับ8มา โอ้ย โอ้ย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  มาเดี๋ยวชิท่าทุกยาตะไปแล้ว <laughs> ขึ้นมาบน ต้องปลูกนะฮะเราน่าจะได้ ใกล้เวลาออกเรือแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปย้ายของกันก่อนฮะเราจะปลูกนี้เสร็จ เราจะย้ายของไปที่เรือของเรา น่าจะคราฟกล่องเพิ่มอ่ะ จะเอาไอ้นี่ก่อนฮะผลปีศาจไปก่อนทุบเลย ของเต็มเหรอ เอาอันนี้ไปก่อนเลยกัน แล้วเราจะวับขึ้นเรือยังไงเรามีวิธีกระจกยาตะนะฮะ จะเอาผลปีศาจกล่องไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้เลยแหม ของผลปีศาจอย่างเทพ ต่อไปเดี๋ยวไปเอาพวกอาวุธมา ย้ายเรื่อยๆนะฮะยังแบบ รอก่อน จกยาตะ เมื่อกี้แบบกระโดดวับวับเลย ให้เอาเตาไปก่อนดีกว่า เก็บไว้นี่ก่อนนะฮะ ทุบเตาไปก่อน ที่มันพังแล้วเนี่ยโอ้ยยังได้ เอาเตาไป ไปแล้ว มีท่าวาร์ปนี่ก็โคตรโกงมาก พูด <laughs> หลายรอบแล้วเนี่ย มันก็โกงจริงอ่ะ จะเอา ไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะฮะนี่ดีกว่า สุดยอด ไปฮะเดี๋ยว อุ๊ย ลืมเอาผมปีศาจทั้งหมดเก็บอ่ะ โกเอะโกเอะ โบมุโบมุ โอเค เรียบร้อย ไปฮะ เดี๋ยวไปต่อ มีการตีก่อนไป ตอนนี้ค่ารุกี่5271แล้วนะฮะ ยังเดี๋ยวค่อยเวลต่อเลยกัน <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปหรือเปล่า โอ้โห อาวุธสุดยอด มีเจ้าของทางนั้น ตรงนี้ เอาแร่ไป มีทอง มีคีย์ทั้งหลาย ตรงนี้ อ่ะ <laughs> ตรงนี้ที่อาบน้ำของเรา ไม่มี โอเค เดี๋ยวจะเอา ทำนี่ดีกว่า โคมไฟ ไม่โคมไฟเนี่ย แจ็คโอเรนทันนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปที่ดีกว่านะฮะ ไปตกแต่งหัวเรือแล้วกัน เอ้า นี่เลย นี่ เราจะเอาวางไปตรงนี้เลยฮะ มันมี3เหรอ นี่ไง วาง3อันเป็นแบบหน้าผี มันใส่หัวได้ไหมอ่ะ ใส่ไม่ได้ อ๋อ มันต้องทำอันธรรมดาใส่ได้ ตรง <laughs> โอ้โห นี่ฮะ เดี๋ยวจะโชว์รูปร่างของหนวดดำให้ดู มีฟันหักไปซี่หนึ่งฮะ โดนใครต่อยไว้เนี่ย มาแล้ว เดี๋ยวจะวับไป ต่อไปย้ายอะไรไปดีโต๊ะคราฟไปก่อนแล้วกัน ไปทีเดียวน่าจะไม่หมด ฮาคิ เดี๋ยวเก็บใส่กล่องได้ไหม ฮาคิได้ด้วย โอ้โห สุดยอด ฮาคิเก็บใส่กล่องได้ เฮ้ย ฮาคิเก็บใส่กล่องได้จริงเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เอาโต๊ะคราฟไปก่อน ลืมไปนะฮะ <laughs> ลืมบอกว่าผมลง minimap แล้วนะฮะ มันก็เลยจะสามารถรู้ว่าบ้านเราอยู่ตำแหน่งไหน เราจะ ทำสร้างจุดไว้แล้วกัน เดี๋ยวรอไปในบ้านก่อน โต๊ะครับ2อันเราจะวางไว้ทั้ง2อันเลย นี่แหละ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ว้าไป จะสร้างไว้ตรงไหนดีที่มันเห็นง่ายๆหน่อย น่าจะ ตรงนี้ด้วยกันนะฮะ กดตัว M ดูนะฮะของผม ผมตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ไปที่ waypoint นะฮะ แล้วก็ add เอาไงครับ color เหรอ กดไปแล้วมั่วๆตัวๆแล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ้าว ไงเราสร้างจุดไว้นะครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย นี่เลยนะฮะจุด อ้ว เราจะได้แบบจำบ้านเราได้อะ เอาวันนี้เก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวได้เวลา จะออกเรือไปเล่นๆก่อนแล้วกัน น่าจะมีเรือบ้างอะแถวนั้นนะฮะ จะวับไปได้เวลาออกเรือแล้ว เรามีมินิแมปในการ <laughs> เหมือนเป็น GPS อะฮะ mark map ไว้ จะเดี๋ยวขอจัดก่อน อันนี้เอาเก็บ ท่านี้ โอเคฮะ กดตัวนี้เอ้ย นี่ก่อน มันติดอะไรวะเนี่ย <laughs> เรือเราออกได้เวลาออกเรือแล้วโอ้โหสุดยอด แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวหลงอ่ะ เพราะเรามีที่ mark map ไว้ แต่ตอนนี้มันเร็วมันอาจจะ map โหลดไม่ทันไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆน่าจะเจอแบบเรือจะไปโดกล่อง เพื่อหาผลปีศาจที่จะ <laughs> ดูโอ้โหหนวดดำนั่งแล้วโยกตูดไปด้วย เดี๋ยวรอก่อนนะแมปไม่โหลด โอ้โหเราออกจากบ้านมาประมาณ200 300แล้วฮะ โอ้ยโอ้ยมาจะแหลกสักนิดนึงก็ขออภัยด้วย ไปทางขวาดีกว่า เรือดิฟได้สุดยอด เฮ้ยไม่มีเรืออะไรเลยหรือนี่ หรือว่ามันแบบกลัวหนวดดำจนหัวหดไปแล้วเนี่ย ไปเรื่อยๆนะฮะน่าจะเจอเรือ เอา นั่นอะไร อ๋อ ตรงนี้เป็นแผ่นดินแล้วอ่ะ ออกจากบ้านมาประมาณ500นะฮะ โอ้เราจะไปฝั่งขวาแล้วกัน ฝั่งขวาก็ติดแล้วนี่ ทางนี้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  เอ้าหมึกโผล่ เฮ้ยตรงนี้มันติดแผ่นดินไหมนี่เราไปทางนี้ดีกว่าฮะ โอ้เจอแล้วหนึ่งลำมา ได้เวลาบวกแล้วจังหวะนี้ มาแล้วฮะเดี๋ยวจะเทียบท่าเรือข้างๆเดี๋ยวก็กดตัว K นะฮะกดปึ๊บเรียบร้อยมาบวกเฮ้ยมันติดอะไรติดอะไร โอ้ยโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เฮ้ยนั่นโอ้ย มันเรือของเรานี่หว่า โอ้เรามาเจอเรือเดิมมันเนี่ย ใช่ด้วยเราโดไปแล้วมาสองรอบนี่ <laughs> หลงสองรอบเลย มา ออกเดินทางต่อนะฮะ ตรงนี้เราโดเรือไปแล้ว เดี๋ยวเราดูมินิแมปแล้วกันฮะ มันจะเจอเรือง่ายขึ้น จะตรงไปอย่างนี้ฮะ แต่บ้านเราโอ้600 เมตรจากบ้านแล้วฮะ เจอสักลำไหม เราอยากได้กล่องมากอ่ะ มาสักลำไหมเรือสักลำเมื่อไหร่จะมีเนี่ย โอ้ย มันติดอะไร ติดอะไร โอ้โห ติดเนิน นี่นะ ผมจะเรียกว่า ติดปะการังใต้น้ำแล้วกัน โอเคไปละได้เวลามืดแต่เราลืมเอามา ลืมเอาเตียงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรให้ได้บ้าง ไม่ได้นะฮะ สงสัยต้องนอนในเรือ เฮ้ย ไม่เจอเรือสักลำเลยเนี่ย มินิแมปก็ไม่มีอ่ะ จะออกไปเรื่อยๆนะฮะ ทางนี้เป็นมหาสมุทรอันยิ่งใหญ่ ออกจากบ้าน1 กิโลแล้วฮะ ยังไม่เจอแล้วนี่อะไร เรือใคร เรือใครของคุณนะนี่ นี่โดไปยังวะเนี่ย อ้อจัดการไปแล้วท่าเรือ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาตามล่าสมบัตินะฮะ ในเรือโจรสลัดทั้งหลาย ตรงนี้กดผิด โอ้ เกือบ ต้องกดตรงนี้นะ ถ้ากดชิปออกมามันจะไม่ได้นะฮะ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวจะจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่วันหน้าครับ สวัสดีครับ
気持ちつながらなくて君の手をぎゅっと握り返すよ。一人でも僕は歩き出すから遠くまでずっと見つめていてね。